สวัสดีครับพบกับผมปีชานะครับ วันนี้ยังอยู่ในเกม เกมเฮียอะไรเนี่ย โหลดมั่วๆเนี่ยในสี่สามเก้าเก้าโหลดมั่วๆเนี่ยเกมเฮียอะไรเนี่ย เกมเฮียอะไรไม่รู้นะครับ แต่ เราลองจะมาเล่นกัน ผมไปดูตัวอย่างมันแล้วมันเหมือนเกม จี ที เอ เป๊ะเลยอ่ะมันเป๊ะอ่ะ แต่ไม่ใช่เกม จี ที เอ มันเหมือนอ่ะ แล้วมันเหมือนแล้วสิ่งที่เหมือนมากที่สุดก็คือมันเหมือน Gangstar Vegas อะครับ Gangstar Vegas ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่ไม่มาก มันเป็นเกมเหมือนเกม จี ที เอ อ่ะ แต่ก็ดีนะ ดีมากเลย ลองไปโหลดดูครับ มันมีเวอร์ชันใหม่แล้วดีมากเลย ผมชอบมากๆ นี่ต่อย ต่อย วันนี้เราจะมาเกรียนเมืองนะครับ อ่ะ เล็งเป้า กดตรงกากบาท เดินหนี เดินหนีไอ้สัตว์ อืม อีกข้างหน้าก็ได้ อีกข้างหน้า มันจะเป็นกากบาทสีฟ้าให้เราลง กดตรงกากบาทสีฟ้านะครับ แล้วก็ต่อยมันนะ ต่อยแม่งแล้วเงินมา ตำรวจมองในกากนะโหก็กากอะ กากสัสๆ เฮ้ยไอ้ดำ ว่าไงไอ้ดำขายดาก ว่าไงไอ้ดำขายดาก อืมฆ่ามัน กดตรงสามเหลี่ยมสีฟ้าๆแล้วก็กำจัดมัน อะไรกลัวมึงอะกลัวต่อย ต่อยแม้กระทั่งผู้หญิง กลัวอะไรดำ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องทำมาเป็นสำออยนะ ทำเหี้ยอะไร อ้าว สู้ อ้าว แล้วที่กูต่อยคนอื่นมึงกลัวทำไมอะ เออ มึงก็สู้นี่หว่า ไอสัตว์นี่ ไอเหี้ยนี่ ไอเหี้ยนี่ ไม้กูต่อยตัวนี้ ไหนตำรวจอยู่ไหนอ่ะ มาดิ แน่จริงมาดิ ตำรวจอยู่ไหนวะ อ่ะ เอายิงกูให้ได้ ไอสัตว์เฮ้ย ยิงกูให้ได้นะ ย้ายก่อน เหี้ย ชิบหาย เปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนแม็กเร็วๆเหี้ยเดี๋ยวตาย ไอสัตว์เอ้ยอะไรนักหนาวะ คาตำรวจ เอากระสุน เพิ่มเลือด กูไปละ ขอบใจตำรวจที่ให้รถ กูไม่ต้องเอารถกูเลย รถผมจะเป็นคันสีม่วงๆนะฮะ คันสีม่วงๆที่จอดอยู่ข้างหน้า ที่ที่มีเฮียหนึ่งกับผู้หญิงหนึ่งยืนอยู่ครับ เนี่ยสีม่วงๆเนี่ย เอาบวกแต่หาพ่อมึง ชิบหายแล้วตำรวจ หนีเนี่ย ทางเดียวคือต้องหนี ทางเดียวต้องหนีครับ เราจะกวาดฟุตบาทไปเรื่อยๆ กวาดฟุตบาท กวาดดิไอสัตว์ แรงไกลก็ไม่ดีครับ กวาดฟุตบาทก็น้อยขึ้น ชนแม่งเลยนี่ ไอ้ดำขายดาก ไอ้ดำขายดาก อะอะมึงอะไรนะ ไอ้สัตว์นี่ ชนเหี้ยนั่น ชนเหี้ยนั่น ชนแม่งเลย ชิบหาย เว้ย ลงครับ ลงไปต่อยยังง่ายดีกว่า คุยอะไรเลยสัตว์ ต่อยกูปะล่ะ ต่อยกูปะล่ะ คากำแพง สิ้นสุดของเมืองนี้นะฮะ คุยอะไรเลยสัตว์ คุยอะไร คุยอะไรมึงคุยอะไร เฮียนั่นต่อ เฮียนั่นต่อ อีดำขายดาบมันเกิดใหม่เรื่อยๆเลยว่ะ อืมมึงคุยเลยนะมึงคุยเลยหรือว่าแม่งมีหลายคนฝาแฝดปะนี่เฮีย เออฝาแฝดแน่เลย ฮะอืมอืม ฮะ หายแล้วตำรวจอยู่ไหนเนี่ย กูไปละ กูไปละจ้ะ ลา bye bye ตำรวจ bye bye ตำรวจหน่อยนะอ๋อหลีกไปดำขายได้ bye bye ตำรวจได้ อะไรยังมีดักหน้ามันเลย มันเลย ดักหน้ามันเลย กูไม่กลัว ตำรวจมึงนี่มันกาก หาก กากสัสๆอ่ะ ตำรวจมึงนี่แม่งกากกันหมดนะฮะ ไม่ต้องไปกลัวหรอก แม่งกาก เชื่อ เชื่อได้เลย ว่าแม่งโคตรกาก ไอ้สัตว์นี่ทำไมกวาดฟุตบาทไม่ค่อยอันนี้เลยวะ นี่ อ้าวคารถอะไรอ่ะ อ๋อ ออกไปแล้ว เอ้า ชิบหายแล้ว เออ ตำรวจไม่ตามเราแล้วนี่หว่า แล้วเราก็ลง ไป เอาละครับ สำหรับ part นี้ต้องขอลากันไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ